ตอนนี้ชาวบ้านตั้งตารอคูปองกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่เริ่มทยอยแจกอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะบรรยากาศก็ดูคึกคักทีเดียวนะคะ
แต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะแจกเข้าไปแล้วอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นเสารับอากาศอากาศดิจิตอลเนี่ยก็ยังเป็นจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอยู่ดีนะครับ
ค่ะ
ไปรษณีย์พระนครศรีอยุธยาซักซ้อมกับบุรุษไปรษณีย์ก่อนนำจ่ายคูปองหกร้อยเก้าสิบบาทเพื่อไปแลกซื้อกล่องทีวีดิจิตอลที่กสทช.แจกให้กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ครัวเรือนซึ่งขณะนี้ทยอยนำส่งถึงบ้านเรือนแล้วชาวบ้านต่างก็ดีใจที่จะได้นำไปแลกกล่องไปติดรับชมทีวีดิจิตอลสักทีครับ
มากขึ้นยังไงไหมคะ
อ๋อคิดว่าคงไม่ต้องเพิ่มอะฮะอ่าคุณสมบัติเขาน่าจะเพียงพออยู่แล้วครับผมแต่ละบริษัทเขาก็มีหลายบริษัทออกมานะฮะสำหรับกล่องดิจิตอลตัวนี้
ขณะที่ตลาดบ้านหม้อเขตพระนครคึกคักครับประชาชนเข้าไปสอบถามวิธีใช้คูปองทีวีดิจิตอลซึ่งจะต้องนำสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมลายเซ็นเจ้าของบ้านมาแลกซื้อกับร้านตัวแทนบริษัทที่ขึ้นทะเบียนกับกสทช.ส่วนในท้องตลาดตอนนี้มีบางยี่ห้อที่เข้าร่วมโครงการทำกล่อง set top box ราคาพอดีกับคูปองคือหกร้อยเก้าสิบบาทขณะที่ราคาตลาดทั่วไปเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แล้วในความเป็นจริงเนี่ยได้คูปองมาหกร้อยเก้าสิบมันแลกได้เลยไหม
ไม่ใช่ครับ มันต้องมีเพิ่มตังค์บ้างนิดหน่อย เพราะแต่ละกล่องเนี่ยมันไม่ได้บวกเสามาด้วย ซึ่งบางบ้านเขาไม่มีเสาเขาต้องซื้อเสาเพิ่มอยู่แล้ว ไม่ใช่ได้หกร้อยเก้าสิบปุ๊บได้กล่องกลับบ้านไม่ใช่
อย่างไรก็ตามครับผู้ขายหลายรายก็บอกว่าผู้ซื้อต้องควักกระเป๋าเพิ่มเพื่อซื้ออุปกรณ์เชื่อมต่อเช่นเสาอากาศทีวีดิจิทัลที่มีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยไปจนถึงห้าร้อยบาทครับ
ดูสภาพอากาศกัน